ที่แรกจะเสียบวันที่สิบสามมันทัน เขามีประมาณพันหนึ่งมันจะพูด ไปหนองพันยู ไปก็
พันหนึ่งมันก็บ่คุ้มค่าแล้ว
สีบ่คืน
เพื่อสิแจ๊
อืม
คันไหลเงินอันนั้นก็เจ็ดแสนหนึ่ง พันหนึ่งก็ได้
ก็มีแต่แต่ สิเปิดแค้นไว้ก็นอนนั่นแหล้วเต้ยก็เต้ยเอาเองเด้อ
หกแสนแปด หกแสนแปด สิบ พันหนึ่ง
ที่เขาแล้วเพิ่นมากินตำบัดนี้
มันได้สิอันนั้นบ่
ให้เองให้กิน
ก็แซ่บอยู่ แต่เราจะกินได้หรือ
เละมาแล้ว <coughs> ร้องเพลงบ่ได้มากันแอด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 แล้วนั่นน่ะกินอิ่มนั่นน่ะ
ฮะ เส้นเส้นข้าวปุ้นแล้วสิเอาทางดัง
เออ เสียงกระปุ่น
บัลละนอนตดเซ้ยอยู่ กินรถได้สวยเขาอิ่มแล้ว
กินในผักเทียมผักกิน
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ปาด ยอดผักเทียม
งั้นขอตา
ยอดกระเทียม
ต้องกินผู้เดียวเฮ้ย
กระเทียมน้อยแต่ว่าใหญ่
คือในคลิปนะเฮ้ย
<laughs> กระเทียมน้อยแต่ว่าใหญ่
เนาะไล่ลุดๆๆๆเขาเนาะ อืม
เทียมหน่อยเอานี่บ่
กระเทียมน้อยนี่แหละ
อื
อืม
ม
บ่ได้ใส่ผุนมันน่ะมันเลยบ่เป็นหัวใหญ่
เพิ่นว่าว่ามันหัวบ่ใหญ่
อืมบ่ใหญ่ก็เฮาบ่ทันได้เบิ่ง
เอากินมึงดูกัดดู
ตัวหน่อยก่อนก็เลย
มันอ่อนมันก็สิบ่อ่อนนะปานใดซ้ำนี่บ่เขาเจ้าพอดีดองเนาะ
อืมพอดีลอง
อืมทำนี่ อืมละลายนะดองนะ ของเฮายังบ่ลายเสือไว้เฮ็ดแนว
ดองใส่หยัง ไปสิกิน
เองบ่มักเอง
เอาบ่กินใช่บ่
ดองปีได้กับ
เอา เอา เราหน่อยใช่บ่
บ่มักดอง
ฮะ คอยมันหมัก
มันกระเทียมน้อยมันก็ซ้ำนี่แหล้วเนาะ
มันหวานโพด
คอยมันหมักกับ
มะม่วงดองก็ยังบ่แซ่บคันดองเป็นหมานะไคแน่อยู่ดองแบบปาดนี่อย่าเด้อ
แซ่บเนาะ
เดี๋ยวครับ
นู่นน่ะเขาจะเอามา
จักจะขายซะ อืมบ่อันนี้เพิ่นก็เอามาอันเดียวอีกเด้อซุ
กลิ่นมันแห้ง อืมหมูล่างเอาเนี่ยค่ะ
บ่มีอันโต่งแล้วบัดนี้
อืม
ตัวที่ซื้อไฟที่มันบ่มีเนี่ยจิกนี่ติ
ไปใช้มันจะบ่ตก
งานบ่
อ
แหวน
งานหลายแต่งานแหละ
ืมจังบ่อันนี้
อยู่ที่เทวบุตรเทวดาฟ้าแทน
มันแหลมงานลายละ
อืม
อ
เดี๋ยวเอาอันในห้อง
ืม
เอาอันในห้องเอา
เป็นอะไร
กินอะไรก็อืมจักแซ่บบ่แซ่บ มีแต่เออฮืออะฮือ
อืมปลาแดกหมูต้มมันอย่างเอ็ม
อื
ต้มเองได้ปลาแดกได้
มหางที่หยาบโพดเหรอ
เออตอนนั้นน่ะพอดี
อืมทางค่อยเฮิง
กลับไปบ้านนี่เพราะว่าแข้งเกเร
มันแหมเหรอนี่
แหมพวก ปลาแดกเค็ม มันคือปลาแดกปรุงเขาซื้อด้วย มันบ่หอมบ่ ต้องไปซื้อเอาขวดอันตัวเหม็นๆน้ำหอมมันมาใส่ พอดีเลย
ปลาแดกไม้พี่ลมพรน่ะแซ่บ
เด้อ
ตำ
ว้าวว้าวซอยเนี่ยคัน มีมา
ฮะ
ว่างานวันที่สิบสี่เนาะ หัวหน้าสิมาซั่นสิ เราบ่อยากไป
อืม ระวังหูตาพี่น้องปองปาย
กินแบบจุกๆ
ระวังหูตา
กินแล้วร้องเพลงไม่ได้ อิ่มมาก
ให้ฉันมาในห้างไป
ไผมาหยังอีกแล้วเฮ้ย โอ้
บ่
จัก
ไป
มาหาโตมาหาเลย
แม่
อืม
เที่ยวแต่ห้องเบิดมื้อ กินข้าวอยู่ห้องเพื่อเฮ็ดกินยามเช้าก็มาห้องไปได้ไหม
เจอผ่านเรื่องกอง
อะไร
ห้องอีกละ
มันเขาจะเอามายัง
แม่นบ่ล่ะ
จักมา
ก็แม่นแหละ แม่ค่ะเออยังเกาะเคยยังเกาะเฮ้ย
ตามหาเลย
เคยเอิ้นยังเกาะ สร้าง
ก็
ก็บ่เคยอยู่ห้าน
ช่าง ช่างยักจิบยิบจัก
ขอที่เขา
สร้างยิบจักก็บ่เคยอยู่ห้าน
ฮะ
ที่เขาเลย เห็นไหม
เออ
ไปยิบยัง
เอามันเด้อ
ยังเมื่อเออไปกินของเขา
อืม
กำลังกินคำหนึ่งค่ะเออไป
มาเด้อมาเด้อ จุกว่า
ของงัว
ขอแบะ ขอไก่เล่า
<laughs>
ก็ไกลมา
กลางเว้นเราก็ไปนอนขอไก่พอเรามาอยู่แล้วอ่ะ
กลางเว้นน่ะอยู่พอไก่
เออเฮ้ยผู้เจ้า
อืม
เราแล้วนอน
เฮ็ดแล้วผู้เจ้ากันเนาะ
เจ้าแล้วนอนรับตุนทวน
ใหญ่เลย
มาแม่มันกินตำ
ยิบสิ
โอ้ยหอนเด้
มียัง
โอ้ยยังมายิบทงกันให้เพิ่นเขาเดียว
ของขาด
ทงบอทงเล็บตะปูอีกอีกตะปีตะป้าเพิ่น
อ๋อ ของสร้างมาซั่นซะ
สางเพิ่น
ของสาง
มาแม่มากิน
กินหยัง กินตาม
ตั้งขปุ้น
เข้ามา
ตามมาเด้อ
มันมีคนกินเอามา
จากสองเทื่อนี่แหละนี่ย่อมา
กินสองเถื่อ
สองเถื่อเลย
อืม
พอไปหลังมือก็ไม่ได้
พี่ย่างขึ้นเลยนี่
ล่างผิดก็ได้
ใส่จ่อเฮา
ทั้ง
หึ บ่
อะไรโกงไปทาง
จับอะไรตัวนี้
กินเถอะก่อนจากไปยิบเอาเดียว
บ่วงครบแล้วอยู่บ่
ให้ไหมใช้ ไหมได้ใช้
เอา
โรงเรียนใช้
เอา
มือนี้ ไหมโหลดไผ เอามันคือไหม
เด้อ
มันใหม่แบบใด
มันมัดกันนะฮะ
มัด
ไหมเบิร์ดค่ะ
มันมัดกัน
ยศเบิร์ดบ่
อ๋อ
เอา
เหลือแต่สร้างมานี่
โดยแต่ซ้ามันแต่ซ้ามันบ่ไปอันอัน บางสีของข่อยสอดยังอัน หุ่นรถขายขายกัน
ท้ายมันมัดกันนะเนาะ
เออขายมัดกัน
สายมัดกัน
มันแห้งนะขายรถไฟฟ้า
บ่ได้เห็นยังยังคักกิน บ่ บ่ได้เลยเบิ่งโทรศัพท์
ตอนแรกนี่บ่
เบิ่งได้นี่
เอา มันมัดกันนะ
ใหม่
มันมัดแบบใด
ผักใหม่พูดถึง
บ่มันบ่
มันอยู่ในโรงเรียนนะ
เพื่อนแม่บักเกอร์ผู้ แล้วเขาขี่ไปดิ
เอ้า มันไปหยัง
ไม่ไป
บูเส้นเป่าน้ำมันแต่เหม็นปากเลย
หมอที่หมอ
รถมดน้ำมันตะขี่มาแบบน้ำมันแต่เป่าทั้ง
เอาบ่วงให้แล้ว
นับไปนะ
มา
นะใช้บ่วงอ่ะ
นี่จ้ะ
อยากเส้นยืดยาวเหรอ
เดี๋ยวสิซื้อเด้อบัดนี้รถไฟฟ้าแต่นะ
อืม
ถามมันมันมาแล้วหันมาเป็นอะไรชิ้น
สีเค็ม
เขาขี่เลยมันสีคิ้วคิ้วมาแต่เฮือนพุทธมันว่ะ
ๆ
เออ
อืมมันมัดแต่เพื่อนพวกนั้นนะ
อืม
อืม
มันห่อนมาห่อนมานะมัน สีกันมันเกิดไฟ
มันแหละ มันหันแล้วไปเกิดไฟแล้วมั้ง
อืม ทำไมเนาะ
เดี๋ยวคนหลังไปบนโรงเรียน
นั่นนะ
อืม
นึกบักทำเฮาก็จะก็แล่นมันต้องเขา
ห้ำอ้วนคือมาเลนมันคือว่าได้ไหนคือว่าลูกลุงกิโต้บอกคือว่าได้ได้เห็นสิอ้วนๆ
โอ้ ย่านสองบักนั่นแหละ
มามันก็ว่าตะคุยตะไงเนาะ
อืม
ถ้าเบิ่งเรื่องมันสิว่า
อ่า
ตาตีตาล้านมาแล้ว
อ่า
ถ้าเบิดจัด
เขาบริจอดไปกันไรแต่หัว
อาจารย์ในแล้วเนี่ยนะใช้จานนะ
เอามือแล้วบ่บัดนี้นะ
อืม
มือไปมือมันหรือบ่
อ่า
ถ้าว่ามันเค็มพอเราตอนลงแล้วก็โรยแล้ว
จานก็บอกมาอีก
อืมจานก็บ่ได้เอามาอีกมือไผมือเรา
เอาดีกว่า จานพระจานมันก็บอกมา
บ่มือกินแล้วนะ
โอ้วิ่งกลับไปเอาหน่อยนะ
กินลายใส่ได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โยกมาอีกเลย
ไฟใหม่เขาว่า
โอ้สองเทื่อนี่นะยอมา
ไผไหมโหลด
ไปไหนลูกไฟฟ้า
มันลงบ่มันเหม็นแล้วมันลงบ่
จะมันขี่ไปยัง
มันจอดไว้เนาะ
โอ้เลี้ยวเขาเล็กหน่อยแล่นก็สูจักนะ
ไปหลินเนาะ
อืม
เอา
ขี่ไปหลินนี่ได้เล็กน้อย
อืม ใครอยู่เฮายังลง
ขี่ผูกขึ้นเที่ยงนำหนึ่งผูกอยู่ผูกถึงนะไฟไหมนะ
ไปไม่สินะ
พายุมันไปจอดแบบละลายคันร่วมกันหัว
อืม
อืม
สีใหม่ของหมู่นำที่เนาะ
อืม ไฟไหมแล้วก็มันจะเลย
อืม
โอ้ตาย
อ่าเดี๋ยวมันถึงค่อย
กินเส้นก็เป็นจังซี่แหละ
ต้องเป็นโต เอาเดี๋ยวผักโต
แล้วจะให้กินบ่ออนกินแล้วเลย
สองเทื่อ
เดี๋ยวที่สองตื่นเลยนะ
แรกขึ้นเขา
บัดนี้กินสม
ท้องขึ้นโฉม
ว่าได้กินมะม่วงโอ้ย
อืมมันยังบ่มีเบย
ผักกระแทะ
มันเป็นไงมะ
อยากอะไรเนี่ย
เขาไปกินโรงเรียน
ห่วงสั่งเอานะ
มันคือนานมาแต่ว่าใส่กิน
บ่
บ่ได้สร้างแล้วไปซื้อเอาในนาปลอนอึดพี่ช้างมะม่วง
อ๋อ
อืม
โลละสามพัน
ลูกละชาพันบ่
มองยังล่ะ
ม่วงแก้วขมิ้นก็มีม่วงมันก็มี
มองแก้ว
ม่วงมันมีบ่
มี
ใหญ่ทำไรละมองมัน
ดูซื้อมากิน
โลละสามพันคือกัน
หมมันเขาขายบ่ชาพัน
สามพันหาซื้อสามพัน
มันใหญ่ทำไรละมอง
หมมันได้
ฮะ ทำกระปั้นนี่แหละ
โอ้
พอได้กิน
ไม่คิด
สั่งเขามาให้ในห่วงมันแบบนี้
จะปลูกเล็กที่ปลูกเป็นทุกปีนะ
โอ้ยม่วงต่อกันเจ้า
ม่วงก็จะปลูกกันนะ
ขาย
ขายโดยเฉพาะ
มันเป็นสองสามเลย
ว่า อ๋อก็เป็นดอก
ทำหนึ่งแล้วก็ขายกันเบิดล่ะ
อืม
จังนาทีเรามาขอถ่าย
เราบ่ได้อันอันเมียนอันนั้นเนาะเรามีแต่เอาขายโลดหน่อยเนาะ
ผัวเก่าปลูกผัวใหม่มาขาย
อืม
อืม
ใช่เนาะ
แบบพอได้กินศพมันนะ
เพราะว่า
อ่าฮะ
ผัวเก่าปลูกผัวใหม่มาขาย
อ่ะอย่างฮะพอยังก็ได้
อ่าเพราะมาอยู่กับพวกมาขายเนาะ
อ่ะแนวมันนะ
อืม
ไปบอกให้พาไปบอก
ทำแล้ว
สั่นแล้วก็ย่อไปติ
ไปบอกให้พาไปก่อน
อ่ะ
ไปกับย่อไปนะพี่สอน
ย่อไปน้ำ
อืม
สิไปกันต้นไม้ต้นต่อก็มาฮบเอา
เขาก็ขายแล้วไปบอกจะไปก่อน
อืม เดี๋ยวแต่มันจะเป็นไปแล้ว
อืม
แล้วเขาไปเขาก็สิเอาผู้ใหม่มาขายคือกันหั่นแหละ
อืม
อืม
บ่ได้ว่าแล้วไผแหละ
เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดแล้ว บ่เห็นกันเลยเด้
แถมเสื้อก็เสื้อที่ยัง